สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคน พบกับคุณครูโจในวิชาภาษาอังกฤษนะคะสำหรับวันนี้ให้นักเรียนหยิบหนังสือเล่ม Smart English Student Book ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดที่หน้า หกสิบสี่ ค่ะ หน้า หกสิบสี่ ให้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ ภาพที่หนึ่ง ดูตามข้อเลย ข้อหนึ่งถึงข้อแปด เราจะเริ่มจากข้อหนึ่งค่ะ ดูคำข้างล่างนะคะ fat ต่อไปค่ะ thin ข้อสาม short ข้อสี่ tall ข้อห้า young ข้อหก old ข้อเจ็ด beautiful และข้อแปด ugly เด็กๆพอจะเข้าใจความหมายของคำไหมคะ ดูจากรูปภาพแล้วคุณครูคิดว่าไม่ยากเลยค่ะ ต่อไปเราไปดูที่หน้า หกสิบห้า กันค่ะ ต่อไปดูที่หน้า หกสิบห้า นะคะ ให้นักเรียนอ่านประโยคตามคุณครูค่ะ ประโยคแรก He's fat. He's fat. ประโยคที่สองค่ะ She's tall. She's tall. คุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะเข้าใจประโยคนะคะ ประโยคแรกเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้อ้วน He's fat. ประโยคที่สอง She's tall. ผู้หญิงคนนี้สูงค่ะ ต่อจากนี้แล้วให้นักเรียนหยิบหนังสือ Smart English เล่ม Workbook ขึ้นมาค่ะ เมื่อนักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาแล้ว ให้นักเรียนเปิดที่หน้า ห้าสิบ นะคะ หน้า ห้าสิบ มีคำสั่งว่า Write the number of the word next to the correct picture ก็คือให้นักเรียนเขียนตัวเลขลงในช่องที่เป็นรูปภาพที่เป็นความหมายของคำให้ถูกต้องค่ะ เราจะมาฝึกอ่านกันก่อนนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ ข้อหนึ่ง fat ข้อสอง thin ข้อสาม tall ข้อสี่ short ข้อห้า young ข้อหก old ข้อเจ็ด beautiful และข้อ แปด ugly ให้นักเรียนเติมตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมตามรูปภาพให้ถูกต้องนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจความหมาย ให้นักเรียนหาความหมายของคำก่อน แล้วนำมาเติมให้ถูกต้องค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้ว ถ่ายรูปหน้า ห้าสิบ ส่งใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วคุณครูจะตรวจให้ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ